เชื่อมั่นว่าดอกไม้กำลังจะเบ่งบาน และเชื่อมั่นว่าดอกไม้เหล่านี้มารวมกันมันจะเป็น ทุ่งดอกไม้ที่สวยงามที่สุด
เวลาเราอาจจะทำกิจกรรมกับ คนอื่นหรือน้องๆนะ เราต้องทำพื้นที่นั้นให้ปลอดภัยก่อน
หลายเครื่องมือเนาะแต่วันนี้เครื่องมือตัวนี้มาแต่ไม่ได้เตรียมมาก็เลยพามาเล่น
บรรยากาศยามเช้าของเวียลซแรย์ ฟาร์มสเตย์ โอบล้อมไปด้วยทุ่งนาอันเขียวขจี ประกอบกับรอยยิ้มและความตื่นเต้นของเด็กๆจากหลายพื้นที่ ได้มาพบกันในบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง และเต็มไปด้วยพลังบวก
ตัวเราพามาเล่นเลยก็ได้ แต่มันไม่ได้สเต็ปตามที่เรามองมีอีกหลายเครื่องมือเนาะแต่วันนี้เครื่องมือตัวนี้มาแต่ไม่ได้เตรียมมาก็เลยพามาเล่น ความคาดหวังก็เลยมันก็เริ่ม
การออกมาเนี้ยคือการออกจากพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ ไข่แดง กลับมาอันนี้แหละ สำคัญตรงนี้แหละถ้าเด็กออกมาจากตรงนี้ได้เนี่ยมันจะเกิดการเรียนรู้เกิดการปะทะสังสรรค์เกิดการแลกเปลี่ยนกันได้การที่เรามีเวทีอย่างนี้คือเป็นการเปิดโอกาส หรือสร้างเวทีสร้าง safe zone ใหม่ คือมันไม่ใช่ safe zone เดิมที่เขามีแล้วมันเป็น safe zone ใหม่เมื่อมีเมื่อเจอเราสร้างกระบวนการนี้คือให้เกิด safe zone ใหม่ ทำให้เขากล้าที่จะแลกเปลี่ยนกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะนำเสนออะไรพวกนี้นะ
กิจกรรมสันทนาการไม่ใช่แค่การเล่นเกมแต่คือการเรียนรู้ผ่านความสุข ทุกเสียงหัวเราะทุกการเคลื่อนไหว คือบทเรียนที่สอนให้เรารู้จักการทำงานเป็นทีม การฟังผู้อื่นและการเข้าใจตนเอง
ในค่ายของเรานะคะไม่ได้มีเพียงแค่กลุ่มใดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะมีทั้งรุ่นพี่ที่มาจากต่างโรงเรียนน้องๆที่มาจากอีกโรงเรียนหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนๆ ต่างๆจากหลายๆที่ค่ะทำให้เราอ่ะยังไม่สนิทกันเราเลยต้องมีการละลายพฤติกรรมเพื่อที่พอเราสนิทกันแล้วเราสามารถ เล่นด้วยกันได้อย่างยังมีความสุขโดยที่เราไม่ต้องเกรงค่ะ
หลังจากเสียงหัวเราะจบลงเด็กๆได้เรียนรู้ร่วมกันว่าเบื้องหลังเกมสนุกๆเหล่านี้ซ่อนคุณค่าการคิดการสื่อสารและการมีน้ำใจที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้
ผมคิดว่าผมและก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้แน่นอนเลยคือหนึ่งนะครับมิตรภาพ มิตรภาพคือเราอยู่กันคนละโรงเรียนอยู่กันคนละพื้นที่แต่เรามารวมตัวกันเนี่ยเราได้มีการสร้างสัมพันธ์อันดีงามต่อกันนะครับสร้างเครือข่ายสร้างมิตรภาพแห่งการเรียนรู้เพื่อจะได้เป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีวันจบสิ้น
ได้เกมเยอะมากๆในการที่ถ้าสมมุติเราอยากจะไปอบรมคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถนำเกมที่เราไปเล่นในวันที่สิบแปดเนี่ยนำมาปรับใช้ได้เลยเพราะว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างดีค่ะ
ช่วงบ่ายเต็มไปด้วยกิจกรรมเกมหลากหลาย เกมที่ออกแบบให้ผู้เข้าอบรมได้ฝึกความกล้า การตัดสินใจ และการทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ทุกกิจกรรมไม่ได้วัดว่าใครเก่งกว่าใคร แต่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น
ความเติมเต็มจากพี่ๆวิทยากรที่มาสอนทักษะลูกเล่นในการจัดกิจกรรมทำยังไงให้มันสนุกทำยังไงให้น่าตื่นเต้นทำยังไงให้จบกิจกรรมอย่างสวยงามครับผมนี่คือทักษะที่เราได้รับ
จะเป็นการจับกลุ่มถอดบทเรียนค่ะ เพราะว่าเราได้เล่นเกมหลาย ๆ เกมใช่ไหมคะ เราก็จะสอดแทรกเนื้อหาในแต่ละเนื้อหา บางเกมอาจจะสอดแทรกเรื่องเนื้อหาเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า บางเกมอาจจะสอดแทรกเรื่องคุณธรรม จริยธรรม เราก็จะมานั่งถอดบทเรียนกันค่ะว่า อันนี้ทำไปเราได้อะไรบ้าง อันนี้ทำมาเราจะได้อะไรบ้าง ซึ่งในแต่ละเกมก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันค่ะ
เมื่อค่ำลงแสงไฟนุ่มนวลแทนที่เสียงหัวเราะ เป็นช่วงเวลาของการมองกลับมาหาตัวเอง เด็กๆได้สะท้อนความรู้สึกพูดถึงสิ่งดีๆที่มีอยู่ในใจ และเรียนรู้ว่าการเห็นคุณค่าของตนเองคือก้าวแรกของการเป็นผู้นำที่แท้จริง
เราได้นั่งสมาธิได้กลับมาคิดทบทวนกับชีวิตตัวเอง เหมือนว่าพอเรายิ่งโตขึ้นใช่ไหมคะ เราก็จะโฟกัสสิ่งต่างๆ ทั้งการเรียนอนาคต เราจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ยังไงในอนาคต เหมือนว่าเรากลับกลายเป็นว่าเราลืมตัวเองที่ยังเป็นวัยเด็กที่เขามีความฝันของเขาพอเราได้มานั่งสมาธิคุยกับตัวเองค่ะ แล้วก็อ๋อ ความฝันเนี้ยเรายังไม่ได้ทำแต่เราจะทำแน่ๆ เหมือนว่าเรากำลังเดินตามเด็กตัวเล็กๆ ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นค่ะ เหมือนเป็นการทบทวนว่าเราก็ยังไม่ได้ทิ้งเขาไปไหน
อ่าเดี๋ยวนับถอยหลังครับ
เช้าวันใหม่ เด็กๆได้เปลี่ยนบทบาทจากผู้ร่วมกิจกรรมมาเป็นผู้นำสันทนาการ ได้ลองพาเพื่อนๆเล่นเกมด้วยตนเอง เข้าใจถึงความหมายและความสุขในการเป็นผู้ให้
เราได้มาเป็นแกนนำและทีนี้วันแรกนะครับเราได้เรียนรู้จากพี่ๆวิทยากรที่มาให้ความรู้นะครับในการจัดกิจกรรมพอวันที่สองเนี่ยเรามีการแบ่งกลุ่มแล้วพาเพื่อนๆนะครับในการทำกิจกรรมในการละลายพฤติกรรมนะครับแล้วเราก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆวิทยากรมานะครับแล้วก็วันที่สองเราก็ได้นำมาใช้ครับผม
เด็กที่มาอบรมจะลองเล่นเกมในที่พวกเขาออกแบบกันเอง ซึ่งมันหนูรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก เพราะว่าเมื่อวานนะคะเรายังเป็นคนที่เล่นตามตามพี่วิทยากร แล้ววันนี้เราจะต้องไปยืนข้างหน้าเหมือนที่พี่วิทยากรยืน เราต้องเป็นคนจับไมค์เอง คุมทุกอย่างเอง คิดเกม คิดกติกาเอง ซึ่งรู้สึกว่าเหมือนเป็นการ challenge ตัวเองค่ะว่า ถ้าเราทำได้อะมันมันสุดๆแล้วถือว่าเราเก่งมาก
ตลอดระยะเวลา สองวันหนึ่งคืน เด็กๆ ไม่เพียงได้เรียนรู้เทคนิคการจัดกิจกรรม แต่ยังได้เรียนรู้หัวใจของความเป็นผู้นำ คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น และเป็นมิตร พื้นที่ที่ทุกคนกล้าที่จะยิ้ม กล้าที่จะเล่า และกล้าที่จะเป็นตัวเอง
ได้มาหาความรู้เพิ่มเติม มาช่วยพี่ๆทำกับข้าว แล้วก็มาหาเพื่อนใหม่ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นสนุก แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ก็รู้สึกดีขึ้นและอบอุ่นค่ะ
จากตอนแรกนะคะที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมหรือว่าชอบอยู่โดดๆเดี่ยวๆแต่พอมาทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะ ทั้งได้มีภาวะความเป็นผู้นำจากแต่ก่อนที่อาจจะอยู่ในห้องเรียนนั่งเรียนตามปกติไม่ไม่ค่อยแบบว่ากล้าแสดงออกกลับกลายเป็นว่าเรามาอยู่ในค่ายเราได้เป็นคนนำคนอื่นเราต้องเป็นคนถือไมค์เราต้องมีสติในการที่จะ ดูคนอื่นมองว่าเออตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงเราเล่นอะไรอยู่ทำอะไรได้บ้างเพื่อนก็เลยบอกว่าเหมือนได้ฝึกความเป็นผู้นำเพราะว่าในอนาคตสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปเป็นคนนำคนอื่นอยู่ดีถึงตอนนี้เราจะเป็นเด็กถ้าเรามีภูมิคุ้มกันตั้งแต่ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ
อยากเชิญชวนน้องๆนะครับที่มีความสนใจอยากพัฒนาตนเองค่ายเนี่ยครับตอบโจทย์กับเรามากเลยนะครับพี่ๆวิทยากรเป็นกันเองมากเลย
เพราะพื้นที่ปลอดภัย คือรากฐานของการเรียนรู้ และสันทนาการคือสะพานที่เชื่อมใจคนเข้าด้วยกัน